ตอนนี้ประเทศไทยของเราก็เน้นเป็นอย่างมากนะคะ รวมถึงล้อไปกับกระแสของโลกด้วย นั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานและอาหารโลกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประเทศใดก็ตามที่มีพืชผลทางการเกษตร และสามารถปลูกได้ในปริมาณมากๆ นั่นย่อมเป็นสิ่งที่ได้เปรียบนะคะของประชากรและก็การส่งออกของประเทศนั้นๆ ด้วยเหตุนี้ค่ะ จึงต้องพยายามหาตัวช่วยทั้งเทคโนโลยี แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเป็นวิทยาการต่างๆ นั้นมาทำให้ผลผลิตนั้นเพิ่มมากขึ้น วันนี้เราจะไปดูกันนะคะในเรื่องของสารเร่งข้าวจากฟักทองค่ะ ข้าวเป็นอาหารประจำวันของคนกว่า สามพัน ล้านคนหรือกว่าครึ่งโลก โดยในทวีปเอเชียเป็นอันดับหนึ่งที่มีการปลูกข้าวได้มากที่สุดถึงร้อยละเก้าสิบ โดยมีสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศอินเดียเป็นแหล่งผลิตข้าวที่ใหญ่ที่สุด แต่ไม่มีการส่งออกจะใช้บริโภคในประเทศเท่านั้น ประเทศไทยจึงถือว่าเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวเป็นลำดับต้นๆของโลก และข้าวจึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้มหาศาลให้กับบ้านเรา ทางภาครัฐเองก็มีการยืนยันว่าจะทำเพื่อประโยชน์ของชาวนา โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเกื้อหนุนที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวของเกษตรกร
ในต้นฟักทองเนี่ยมันจะมีทั้งใบ นะครับทั้งเครือเถาวัลย์มาแล้วก็มีลูกฟักทองด้วยแล้วก็จะมีดอกฟักทองด้วยนะครับเผอิญในดอกฟักทองนะครับมันจะมี ละอองเกสรของมันเนี่ยนะครับมีสาร ที่ออกฤทธิ์เป็นสารตัวเร่ง ก็คือเป็นฮอร์โมนพืชที่ดีตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มของสเตียรอยด์นะครับชื่อไบซิโนเซไลด์นะครับตัวนี้ เป็นสารในกลุ่มที่ เร่งการเจริญเติบโตของพืชโดยเฉพาะพืชใบเลี้ยงเดี่ยว นะครับนักวิทยาศาสตร์จึงมีการนำนะสารสกัดจากละอองเกสรของฟักทองเนี่ยนะครับมาใช้เป็นฮอร์โมนพืช
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน นำทีมโดยรองศาสตราจารย์ดร Weerachai Phutdhawong จากภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ได้ศึกษาวิจัยการใช้สารเร่งการเจริญเติบโตของข้าวอนุพันธ์กลุ่มใหม่ขึ้นสำเร็จ จากการสังเคราะห์และดัดแปลงโมเลกุลของสารกลุ่มบลาซิโนสเตอรอยด์ที่ได้จากธรรมชาติ และมีโครงสร้างทางเคมีซับซ้อนมากและเป็นสารที่ออกฤทธิ์ส่งเสริมการยืดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณกิ่งก้านของต้นข้าวที่เป็นส่วนเพิ่มองศาใบในการเพิ่มการสังเคราะห์แสง ส่งผลให้ต้นข้าวสามารถผลิตคาร์โบไฮเดรตได้มากขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
ลักษณะการทำงานฟังก์ชันของมันนะครับของละอองเกสรดอกฟักทองนี่ก็คือสารตัวเนี้ยนะฮะอักษรย่อคือ บี เอส นะครับ Brasinosteride เนี่ย บี เอส เนี่ยจะไปช่วยให้องศาของใบ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะครับ กางองศาของใบเนี่ยมากขึ้นนะฮะในข้อต่อของมันเนี่ยก็คือทำให้พืชสามารถสังเคราะห์แสงได้มากขึ้น นะจึงนิยมใช้เป็นฮอร์โมนพืชในการเพิ่มผลผลิตข้าว ซึ่งปัจจุบันในอเมริกานะครับ รับรองการใช้นี้แล้วก็มีการใช้มากขึ้นในหลายๆทวีปรวมมาถึงประเทศจีนแล้วก็ในประเทศไทยเริ่มมีการนำเข้ามาใช้
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยบอกว่าจากการทดลองยังนำสารกลุ่มบลาสติโนสเตอรอยด์ไปทดสอบกับเชื้อราและแบคทีเรียบางชนิดพบว่าสามารถยับยั้งเชื้อต่างๆทำให้เกิดโรคพืชในข้าวได้อีกทั้งยังค้นพบแนวทางสังเคราะห์ที่ง่ายรวดเร็วลดต้นทุนการผลิตและสังเคราะห์สารที่สามารถเพิ่มการออกฤทธิ์ที่ดีเป็นการเพิ่มผลผลิตข้าวที่เกษตรกรสามารถทำได้โดยอาศัยเทคโนโลยีทางการเพาะปลูกและการดูแลรักษา ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเช่นการเร่งผลผลิตโดยใช้ฮอร์โมนพืชซึ่งสามารถเพิ่มผลผลิตได้จริงมากถึง ยี่สิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การใช้ฮอร์โมนนี้ขึ้นอยู่กับสูตรการใช้แต่ที่นิยมกันในต่างประเทศและได้นำมาใช้บ้างแล้วในบ้านเราคือฮอร์โมนจากธรรมชาติในกลุ่มบราสติโนสเตอรอยด์ซึ่งสกัดได้จากละอองเรณูดอกฟักทองจาก หนึ่ง กิโลกรัมแห้งของละอองเกสรสามารถสกัดให้ฮอร์โมนตัวนี้เพียง สี่สิบ ไมโครกรัมหากต้องการสารบราสติโนสเตอรอยด์ หนึ่ง กรัมต้องใช้ละอองเกสรฟักทองแห้งถึง ยี่สิบห้า ตัน
หลักการในการเพิ่มเนี่ยก็คือว่า พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะฮะองศาของใบพืชเนี่ย จะถูก สารตัวเนี้ยนะครับทำให้มันยืดนะยืด เซลล์มันออกมาเนี่ยทำให้ องศาใบเนี่ยกางมากขึ้นเมื่อกางมากขึ้นเนี่ยก็สามารถรับแสงได้มากขึ้น การผลิตคาร์โบไฮเดรตหรือผลิตแป้งของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นข้าวเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นกับการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นการสังเคราะห์แสงมากขึ้นมันก็จะผลิตคาร์โบไฮเดรตได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนรวงข้าวเนี่ยก็จะมากขึ้น นะครับปัจจัยในการเพิ่มผลผลิตข้าวเนี่ยมีหลายอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะสารตัวเร่งกลุ่มนี้นะครับมีทั้งลักษณะของเทคนิคการปลูก นะครับแล้วก็ฤดูกาล หรือว่าศัตรูพืชพวกเพลี้ยกระโดดหรืออะไรพวกนี้ด้วยพันธุ์ข้าวด้วยนะฮะมีผลแต่ตัว ฮอร์โมนพืชก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่นะครับแล้วก็เป็นตลาด ที่ เจริญเติบโตค่อนข้างดีนะในในเรื่องของเคมีทางการเกษตรนะครับอุตสาหกรรมด้านนี้เนี่ยขายดีมาก ลงทุนต่ำ
ฉะนั้นจึงมีการสังเคราะห์เลียนแบบสารนี้ขึ้นมาในห้องปฏิบัติการ เพื่อลดข้อจำกัดของวิธีการสกัดจากธรรมชาติ โดยอนุพันธ์ของบราสติโนสเตอรอยด์ที่มีการออกฤทธิ์ส่งเสริมการยืดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณกิ่งก้านของต้นข้าวที่ดีที่สุดนั้นได้แก่บราซิโนไลด์และยังมี ยี่สิบสี่ อีพิบราซิโนไลด์ที่ให้ผลใกล้เคียงกัน ขณะที่ ยี่สิบแปด โฮโมบราซิโนไลด์มีฤทธิ์ดังกล่าวน้อยที่สุดแต่เมื่อคำนึงถึงวิธีการสังเคราะห์ที่ง่าย เร็ว และต้นทุนการผลิตต่ำ พบว่าการสังเคราะห์ ยี่สิบแปด โฮโมบราซิโนไลด์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นอกจากนี้ยังพบว่าสารกลุ่มนี้ยังสามารถยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียบางชนิด ที่สามารถทำให้เกิดโรคพืชในข้าวได้ อีกทั้งยังค้นพบแนวทางสังเคราะห์ที่ง่าย เร็ว และลดต้นทุนการผลิต และสามารถเพิ่มการสังเคราะห์ที่ออกฤทธิ์ที่ดีตามลำดับด้วยซึ่งจากการทดลองในแปลงข้าวกลุ่มสมาชิก โดยการสนับสนุนของนักวิชาการเกษตรกลุ่มซิโต้ พบว่าต้นข้าวออกรวงมากขึ้น เมื่อคำนวณผลผลิตต่อแปลงพบว่าเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วสารตัวเนี้ยนะฮะต้องใช้ดอกฟักทองเนี่ยเป็นตันเลย ถึงจะผลิตสาร บี เอส หรือว่าบาซิโนสเตอรายเนี่ยออกมาได้ประมาณในหน่วยของไมโครกรัม นะซึ่งน้อยมาก แล้วก็ปริมาณที่ใช้ในเคมีการเกษตรเนี่ยก็ใช้น้อยจริงๆนะครับ เพราะเป็นฮอร์โมนพืชที่ใช้น้อย จึงจำเป็นต้องมีอุตสาหกรรมการ สังเคราะห์ผลิตมันขึ้น จึงทำให้สาร บี เอส มีราคาแพง เพราะว่ามันสังเคราะห์ยากมาก นะครับ ปัจจุบันราคาในท้องตลาดเท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับ ตกอยู่กิโลกรัมละ หก ล้านบาท แต่ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยใช้ได้ประมาณ ห้าหก ปี เพราะว่าเขาใช้ในหน่วยของ พี พี เอ็ม นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรานะฮะจึงนำจุดอ่อนตรงนี้แหละนะครับ มาพัฒนาก็คือเราสังเคราะห์ขึ้นเองเป็นกลุ่มแรกในประเทศไทย นะครับ แล้วก็มีการจดอนุสิทธิบัตรเทคนิคในการสังเคราะห์สารตัวนี้ขึ้นนะครับ แต่ว่าขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แล้วก็โจทย์ที่เราได้มาคือต้องลดต้นทุนตรงนี้ให้ได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลดต้นทุนได้นะครับ ในอุตสาหกรรมเคมีการเกษตรเนี่ยต้นทุนก็จะต่ำลง นะครับ แล้วถ้าต้นทุนต่ำลงก็จะส่งผลต่อเกษตรกรด้วย ก็คือได้ใช้ ฮอร์โมนกลุ่มนี้ราคาถูกขึ้นนะครับ
คณะผู้วิจัยศึกษาค้นคว้าทดลองจนพบปฏิกิริยาในการสังเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพมาก โดยดัดแปลงอนุพันธ์และสูตรการใช้งานได้จริง ผลงานนี้ได้ร่วมกับโครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และบริษัทซิโตเคมีคอลประเทศไทยจำกัดบ้านเรามีธรรมชาติอยู่มากมายนะคะ เรานำเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ แล้วก็มาผสมผสานกับเรื่องของเทคโนโลยีเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็มีการบ่มเพาะในเชิงของวิชาการเข้าไปผสมผสาน เราก็จะได้สิ่งที่มันเพิ่มมูลค่าได้อย่างมหาศาล ซึ่งแน่นอนว่าจะถูกพัฒนาต่อยอดกันไปในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
Ba, ba, da, ba. Hold on to the good thing. Ba, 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 ba. Hold on to the good thing.